สำนักศิลปากรที่ หก สุโขทัย ได้มีหนังสือนมัสการแจ้ง พระปัญญาพิมลมุนี เจ้าอาวาสวัดเจดีย์ยอดทอง เรื่องขอแจ้งรายละเอียดโครงการขุดค้นขุดแต่งวัดเจดีย์ยอดทอง ตำบลในเมือง อำเภอในเมือง พิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก พร้อมทั้งแจ้งรายละเอียดโครงการ เป็นการขุดค้นขุดแต่งบริเวณเจดีย์ประธานและวิหาร รวมพื้นที่ทั้งหมด สองพัน ตารางเมตร โดยดำเนินการเองโดยกลุ่มโบราณคดี สำนักศิลปากรที่ หก สุโขทัย ระยะเวลาดำเนินการระหว่างเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบประมาณ สอง ล้านบาท และมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาข้อมูลด้านโบราณคดี เพื่ออนุรักษ์และพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว และเผยแพร่เป็นแหล่งความรู้เชิงวิชาการ ด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี ในการนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับดำเนินการโครงการขุดค้นขุดแต่งวัดเจดีย์ยอดทอง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิษณุโลก ได้มีหนังสือขอร่วมมือชี้แจงรายละเอียดโครงการขุดค้นขุดแต่งวัดเจดีย์ยอดทอง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก โดยสำนักศิลปากรที่ หก สุโขทัย ได้มอบหมายเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการ เข้าชี้แจงรายละเอียดการดำเนินการแก่ชุมชนโดยรอบวัดเจดีย์ยอดทอง และผู้เกี่ยวข้องในวัด เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้า นาฬิกา ณ วัดเจดีย์ยอดทอง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก